สวัสดีค่ะกิ๊กค่ะจากแบรนด์กระเป๋า Tinysherbet ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้นะคะกิ๊กอยู่ที่ช็อปของเรานะคะอ๋อเป็นช็อปของ Tinysherbet ที่สาขาเซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลกค่ะแล้วก็พร้อมที่จะมารีวิวให้ลูกค้ารับชมแล้วกับรุ่น เค แอล ไซส์ ยี่สิบแปด เป็นรุ่นหนังเรียบ Epsom PU ค่ะอ่ะเดี๋ยวมารีวิวกันเลยรุ่นนี้ลูกค้าเรียกร้องมากเพราะว่าทรงมันดีมากค่ะแต่ว่าเขาอยากจะเห็นความชัดแล้วก็อยากให้เราอ่ะคอยแนะนำนะคะเดี๋ยวรุ่นนี้กิ๊กขออนุญาตมารีวิวแล้วก็แนะนำให้ชมนะคะสีแรกด้านหน้านี้เลยค่ะสีนี้นะคะเป็นสี peanut grey ใครที่ชื่นชอบกระเป๋าโทนสี ครีมครีมเทาๆเป็นตรีมที่แบบว่าสุภาพเรียบร้อยนะคะรุ่นนี้มีสายสะพายยาวแถมสองเส้นค่ะอันนี้เป็นใส่ตัวอย่างให้ก็คือเป็นรุ่นสายหนังนะคะสายหนังนี้จะปรับระดับได้นะคะแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นสายสปอร์ตสายสปอร์ตจะเป็นสีที่ match กับตัวนี้เลยจะให้ความรู้สึกเป็นลุคประมาณแบบนี้ค่ะแต่สีก็คือจะคนละสีนะคะจะเป็นสีที่เข้ากับคู่ตัวกระเป๋าเลยเราสามารถถอดเปลี่ยนเองได้นะคะจากตรงนี้ค่ะรุ่นนี้คืออยากจะบอกว่าหนังดีมากเป็น Epsom นะคะถึงแม้ว่าจะเป็น PU นะคะเวลาที่เราไปแล้วเนี่ยจะให้ความรู้สึกใกล้เคียงมากเลย ด้านในก็จุของได้เยอะมากนะคะเป็นรุ่น เค แอล ไซส์ ยี่สิบแปด ความยาวก็คือ ยี่สิบแปด เซนติเมตรไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะเวลาที่เราถือสะพายแบบนี้เห็นไหมความรู้สึกแต่รุ่นนี้ส่วนใหญ่เขาจะนิยม อ่อ นะคะแต่ว่าไม่ไม่ติดค่ะคือถ้า จะใช้สายสะพายหรือว่าอะไรแบบนี้ก็คือแล้วแต่เราสะดวกเลยอ่ะสีต่อมาเป็นสีนี้ค่ะสีแดง red cherry ค่ะสีแดง red cherry ค่ะสีนี้นะคะจะเป็นเหมือนแดง red wine นะคะประมาณนั้นเลยคือไม่ได้แดงโดดเด้งจนเกินไปแต่ว่าเป็นสีแดงที่สุภาพบางคนถือเคล็ดหรือว่าชอบโทนแดงนะคะก็ควรจะต้องจัดใบนี้แล้วก็คุณนายมากค่ะอ่าต่อมาค่ะเป็นสีนี้ค่ะ สีดำ black sherbet ค่ะแน่นอนว่าสีดำ black sherbet นะคะเป็นสีคลาสสิกโทนคลาสสิกอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารุ่นไหน สีดำเพราะว่ารุ่นสีดำนี้สีดำขายดีทุกรุ่นเลยค่ะอันนี้เราลองสะพายใส่สายสะพายให้ดูนะคะเป็นรุ่นสายหนังเออสายสปอร์ตค่ะขอโทษทีสายสปอร์ตนะคะแล้วสายหนังจะอยู่ด้านในนะคะแล้วก็รุ่นนี้ ข้างในเดี๋ยวรีวิวให้ดูเลย เปิดแบบนี้ค่ะ อ่ะ ใครที่อยากเพิ่มความเท่ก็คือให้ใส่สายสปอร์ตนะคะ ด้านใน นี่สายหนังจะอยู่ในนี้นะคะเรามีแม่กุญแจกับลูกกุญแจให้ด้วยด้านใน มากนะคะแล้วก็มีช่องซิปให้ด้วยค่ะ ส่วนใต้ฐานกระเป๋านะคะ ก็จะมีหมุดให้ค่ะเพื่อป้องกันกระเป๋าเป็นรอยค่ะ อ่ะต่อมารุ่นนี้ค่ะสีส้ม Orange Sherbet ค่ะคือกระเป๋านี้สีนี้จี๊ดมาก match มากเวลาที่เราแต่งตัวลุคสบายๆเราควรต้องเพิ่มความโดดเด่นเพิ่มเอ่อเอกลักษณ์ให้กับตัวเรานะคะโดยที่เราต้องใช้กระเป๋าเป็นแบบจี๊ดจ๊าดแบบสีส้ม Orange Sherbet อยากจะบอกว่าของจริงสวยมากนะเวลา เพชรแล้วก็ผ้า ความโดดเด่นให้ค่ะอ่าต่อมาสีนี้นะคะ เป็นสี yellow neon ค่ะอ่าให้ความรู้สึกเป็นธีมแบบว่ามะนาวมะนาวนะคะ น่ารักมากแต่ที่ไม่ตกแต่งกระเป๋าให้ดูเพื่อที่ต้องการจะให้ลูกค้าได้เห็นถึงความแตกต่างระหว่าง การที่เรา ตกแต่งกระเป๋ากับไม่ตกแต่งกระเป๋าลูกค้าเห็นความแตกต่างไหมคะ เป็นรุ่นเดียวกันแต่ความรู้สึกว่ามันดูมีอะไรกับไม่มีอะไร คือถามว่ารุ่นนี้น่ารักไหมน่ารักค่ะ แต่ว่าเวลาที่มันจะน่ารักกว่านี้ ถ้าเราเพิ่มผ้าพันกระเป๋าเข้าไป แล้วก็ม้าเพชรเข้าไปค่ะ เห็นภาพแล้วเนาะ อ่ะโอเค ลูกค้าขากระเป๋ารุ่นนี้นะคะกิ๊กอยากแนะนำว่าถ้าหากว่าจัดไปแล้วเนี่ยเห็นความแตกต่างระหว่างรุ่นนี้แล้ว แนะนำว่าควรจัด option นะคะ เป็น full set ไปเลยก็คือผ้าพันกระเป๋ากับม้าเพชรนะคะ สามารถสั่งเพิ่มได้ แจ้งทางแอดมินได้เลยนะคะ โอเค รุ่นนี้รีวิวให้หลายรอบมากเพราะว่าลูกค้าแนะนำมากแล้วตอนนี้นะคะ พร้อมส่งทุกสีทักหาแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับรับชมนะคะ อยากได้รุ่นไหนทักหาแอดมินนะคะ สวัสดีค่ะ